ก็เป็นคำบอ มีวัยละอ่อนด้วย ก็ดูด้วยนะสันนะคะเนาะ นะคะ อ้าวสันน้องน้องแบงค์สันเยี่ยมพี่นี่เยี่ยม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 สู่สู่เด้อพี่นี่มะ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  นี่น้องวัยละอ่อนบ่ตัวค่อยหลอกว่าสันเนาะค่ะเนาะนั่นแน่สิตัวข่อยกับแม่นแควบ้องผู้เดียวเลยเดาตัวข่อยคู่มือนี่ตกใจวาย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  <laughs> พี่น้องเริ่มสั่นตกใจคนงามมาสั่นโอ้ย พี่น้องเอ๋ยเด้อมาสั่นนะคะสันเดฟไปไหนเนี่ย ไปเตะบอลพี่ ไปเตะบอล น้องไปเตะบอล น้องเคยบอกอยู่เพราะว่าช่วงนี้ซ้อมที่ตัวยี่สิบห้าแล้วเด้อมาสั่นค่ะ น้องไปเตะบอล ไม่ว่าง ไม่ว่างเลย ไปเตะบอล คือเขาซ้อมแต่ตีตีห้าอะไรไม่รู้เขาเขานั่นแหละซ้อม เขาก็คิดถึงพวกเราอยู่หรอกเนื้อประสานเขาก็มาหยอดเป็นบางบาท น้องเลี้ยงไปหยอดเป็นบางบาทเหมือนเมื่อวานเมื่อก่อนเพิ่งก็มาเล่นน้ำอยู่แล้วก็ขอตัวนะครับก็ไป อย่างเงี้ยพี่ประสัน นะคะ น้องบอลประสันกดติดตามให้แล้วนะครับดีมากลูกอันติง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 ตุ้ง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 ประสันแห้งเดียวสันพี่ลองเรียกดูทีอ้าวจริงเหรอเด็บ เดี๋ยวหนูต้องเรียกแบบนี้เหรอพี่ประสันมันเรียกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเด็กโอ้ย ลงมาเถิดยายจุดถูกไปหลายดอกเด้อ <laughs> น้องมวยสั่นห้าที่หาสั่นเดี๋ยวเด็ก จุดถูกหลายดอกเด้อมาสั่นจะชิลงมาได้ แห้งเนื้ออ่อนเด้อ จะไปบอลโลกเหรอเด็ก <laughs> มันจะไปเอาถ้วยกาไก่ มันจะไปเอาถ้วยกาไก่อยู่บ้านถ้วยมันหมด <laughs> อยู่บ้านถ้วยหมดไม่มีถ้วยใส่ข้าวกินเลยต้องไปแข่งบอลไปเอาถ้วย โอ๊ยเอาเอามาเล่นสยับเลยคนบอยูก็ได้พี่น้องเอ้ยมาสนุกกันเนาะนะคะ อ่าน้องค่ะน้องสันน้องน้องแบงค์ว่าสันเธอคนนี้สวยจริงๆนะพี่เฮงเหนือ ถ้าไม่เชื่อลองถามใจพี่เฮงเหนือดูแล้วจะรู้ว่าพี่นีสวยแค่ไหน น้องแบงค์เองก็ยอมรับออกจากใจ ว่าพี่นีสวยใช่ไหมครับพี่เฮงเหนือ <laughs> พยากรณ์มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาสั่นฟังเบิ่งแล้วมันทำแม่งทำแม่งจังไดหัว <laughs> นะคะถ้วยบ้านน้องนีไงเจ้าโอ้ยพี่หนูไม่ให้หรอกพี่มาสั่น บ้านอยู่ อยู่บุรีรัมย์ใช่เปล่าเดี๋ยวอยู่บุรีรัมย์บ้านหนูอยู่อุบลพี่ โอ้ยหนูไม่ให้หรอกแต่หนูก็ยังไม่ใส่ไม่มีใส่กินเลย <laughs> เฮงเหนือสันน้องแบงค์พี่ยังไม่รู้สึกเนอะไม่รู้สึกเลยน้องสัน <laughs> จะไปบอลโลกเดี๋ยวอ่านใหม่สักรอบสันน้องแบงค์น้องแบงค์พี่ว่าทำแม่งทำแม่งน้องแบงค์พี่ว่าอ่านก่อนน้องแบงค์รู้สึกทำแม่งทำแม่งนะ เธอคนนี้สวยจริงๆนะพี่เฮงเหนือ ถ้าไม่เชื่อลองถามใจเฮงพี่เฮงดู แล้วจะรู้ว่าพี่นีสวยแค่ไหน น้องแบงค์เองก็ยอมรับออกจากใจ ว่าพี่นีสวยใช่ไหม ฮะพี่เฮงเหนือ <laughs> ไอตอนสุดท้ายเนี่ยว่าพี่นีสวย ใช่ไหมพี่เฮงเหนือ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> นะคะ อาวสันเนาะค่ะเนาะวสันน้องแบงค์พี่ยังไม่มีความรู้สึกอะไรเลยน้องแบงค์ <laughs> นะคะอ้าวพี่นี่วสันเขาเป็นดาราเก่าแสดงเก่งอย่าไปหลงนะน้องแบงค์วัวซา ตึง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 แม่คอยเป็นอันดาราอย่างวสันเนาะค่ะนะดาราดารากลางทงหน้าวะ <laughs> เล่นให้งัวเล่นให้งัวเล่นให้งัวเบิง เอาขอยเว่าจนงัวนอนหลับผุนเด้อว่าสันพี่น้องความสามารถพิเศษข่อยว่าสันเนาะค่ะเนาะจมหันแหละจมใดจมดี พาจะข่อยพาจะข่อยมาจมให้งัวแล้วเขาก็เปิดมาส่องนี่ของมาจมให้ส่องนี่ว้ายน้องบวยบอกว่านิทานเรื่องหยังครับปีนี่ว่าสันหนูอยากนอนแล้วเด้อแน่ <laughs> นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสุขุสุขคนพี่น้องปองปายเนาะค่ะเนาะที่เป็นกำลังใจให้หลานหน่อยนะคะ ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ สี่โมงแรงแล้วนะคะเนาะ แม่ชอบชอบนะคะรักๆกันทุกคนนะคะรักกันนะคะเด้อว่าสันนะคะเนาะ พี่น้องปองปาย